สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Japan Sharing Story นะคะ กลับมาเจอกับปุ๊กอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานนะคะ ตั้งแต่เรียนตั้งแต่ Basic Japanese เลย ก่อนหน้านี้ปุ๊กสอนไปแล้วนะคะ สาม คลิป บี เจ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง บี เจ ศูนย์ศูนย์สาม สาม คลิปก่อนหน้านี้จะเป็นตัวอักษรฮิรางานะ อ่าแต่ว่าวันนี้เราจะเรียนตัวอักษรในรูปแบบใหม่นะคะ จะเป็น บี เจ ศูนย์ศูนย์สี่ ตัวอักษร Katakana ค่ะ Katakana นะคะ Katakana เนี่ยคนญี่ปุ่นนะคะจะเอาไว้เขียนทับศัพท์ภาษาต่างประเทศเท่านั้นนะคะอ่าอย่างเช่นคำศัพท์ที่เราเอามาใช้กัน คำว่าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ คอมพิวเตอร์จะมาจากภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เวลาคนญี่ปุ่นจะเขียนคำว่าคอมพิวเตอร์ เขาก็จะไม่ใช้ฮิรางานะเขียน แต่จะใช้ตัว Katakana เขียนแทนค่ะ หรือจะเป็นชื่อคนก็ได้ค่ะ ชื่อคน ชื่อเมือง ชื่อ ชื่อเมืองของประเทศอื่นๆเนาะ ที่ไม่ใช่ของประเทศญี่ปุ่น ชื่อคนที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่น ก็จะใช้ Katakana เขียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัวอักษร Katakana กันนะคะ อ่า ตัวอักษร Katakana จะแบบเดียวกับฮิรา หมายถึงว่าก็จะมีเป็น สาม แบบ แบบแรกคือเสียงใส สี่สิบหก ตัว แบบที่สองคือเสียงขุ่น ยี่สิบห้า ตัว และแบบที่สามคือเสียงควบ สามสิบสาม ตัว เหมือนกับฮิรางานะเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องมาเขียนตัวอักษรตั้งแต่อะถึงอึ้นใหม่นะคะ เหมือนกันเลยก็คือต้องจำเพิ่มจากเดิมจำเป็นฮิรางานะ แต่ว่าอันนี้เราก็ต้องมาจำ Katakana เพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆฝึก ค่อยๆเขียนกันไปทีละแถวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัว Katakana เนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะ ไม่ได้ใช้เยอะเท่าฮิรางานะ อ่า เพราะว่าฮิรางานะส่วนมากเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่น เราก็จะใช้คำศัพท์ญี่ปุ่นเยอะใช่ไหมคะ เป็นส่วนใหญ่ ตัว Katakana เนี่ยเราจะเจอในคำศัพท์กรณีที่เป็นคำศัพท์ที่มาจากภาษาต่างประเทศค่ะ ก็ค่อยๆฝึก ค่อยๆเขียน ค่อยๆจำไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แถวสระก่อนนะคะ แถวสระ อา อิ อุ เอ โอ นะคะ อ่า เดี๋ยวขอเขียนโรมันจิก่อนนะ ตัว อะ คือตัว A นะคะ อิ คือตัว I อุ คือตัว U เอ คือตัว E และ โอ คือตัว O แบบนี้นะคะ ตัว อะ มีสองเส้นนะคะ เส้นแรกจะมีตวัดลงมาแบบนี้ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง ลองเขียนตามกันได้เลยนะคะ ไม่ค่อยยากนะคะ ต่อไปตัว อิ ก็มีสองเส้นเหมือนกันนะคะ ง่ายๆค่ะ หนึ่ง สอง ขีดลงมา เส้นหนึ่งขวางลงมาแบบนี้ เส้นสองตรง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้ค่ะ ต่อไปตัวอุค่ะ ตัวอุมีสามเส้นนะ สองเส้นแรกจะเป็นเส้นสั้นๆนะคะ เหมือนอย่างนี้ หนึ่ง เส้นที่สองจะอยู่ด้านซ้าย สอง และสามลากลงมาแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ต่อไปตัวเอะค่ะ สามเส้นเหมือนกัน เส้นแรกเส้นแนวนอน เส้นที่สองเส้นตั้งตรงกลางลงมา และเส้นที่สามแนวนอนด้านล่างนะคะ อ่า เส้นแรกจะสั้นกว่าเส้นที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ ต่อไปตัวโอค่ะ ตัวโอมีสามเส้น เส้นแรกนะคะ เส้นแนวนอน หนึ่ง เส้นที่สองลงมา มีตวัดนิดนึงค่ะ สอง และสาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปนะคะ ต่อไป แถวพยัญชนะแถวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว K เนาะ K เป็นตัว K แบบนี้นะคะ ฉะนั้นตัวแรกก็จะเป็น คา คิ คุ เค และ โค แบบนี้นะคะ วิธีการเขียนตัวคะ คะจะคล้ายๆนะ คล้ายๆตัวฮิรางานะนะคะ ตัวคะกับตัวคิ ถ้าฮิรางานะเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า พอเป็นคาตาคานะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปตัวคิของฮิรางานะแบบนี้นะคะ พอเป็นคาตาคานะแบบนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันดีกว่านะคะ ตัวคะก่อนนะคะ ไม่ยากค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง และสอง แบบนี้นะคะ ตัวคิก็ง่ายๆนะคะ เส้นที่หนึ่งขีดขวาง เส้นที่สองก็เหมือนกัน เส้นที่สามขีดตรงลงมาเลย ไม่ต้องตวัดนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ต่อไปตัวคุค่ะ ตัวคุ คุนะคะ หนึ่ง และสอง แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ต่อไปตัวเคนะคะ เคจะคล้ายๆครุเนาะ แต่ว่าเส้นที่สองจะเป็นเส้นขวางนะคะ แล้วเส้นที่สามค่อยมาขีดลงมาจากตรงกลางของเส้นที่สองเนาะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง และสาม ต่อไปตัวโคะนะคะ ตัวโคะ โคะจะคล้ายๆตัวสี่เหลี่ยมแต่ว่าไม่มีเส้นสุดท้ายใช่ไหมคะ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง แล้วก็สอง นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่า แบบนี้นะคะ ขะ คิ คุ เข โค มาดูพยัญชนะแถวต่อไปกันค่ะ แถวตัว S ใช่ไหมคะ ตัว S นะ ตัว S ตัวแรกก็จะเป็นสะนะคะสะอ่าตัวนี้เสียงพิเศษนะคะ เสียงพิเศษเป็นชิ S H I ชิสุ S U เซ S E และโซ S O แบบนี้นะคะ สะนะคะ มาดูการเขียนสะ เส้นแรกแนวนอน เส้นที่สองตั้งข้างหน้าและเส้นที่สามยาวลงมาแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่คือตัวสะค่ะ ต่อไปตัวชิ ตัวชินะคะ ตัวชิ เห็นไหมคะ ถ้าดูแบบนี้มันดูจะเหมือนตัวหน้าคนแบบยิ้มใช่ไหมคะ ตาสองตาแล้วก็ยิ้ม ยิ้มที่มุมปากนิดนึง อ่า เราก็วาดตาไปก่อน หนึ่ง สอง แต่ยิ้มของตัวชิเนี่ย มันจะเริ่มต้นเขียนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนค่ะ แต่เขาจะมีมุมปากนิดนึง แบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ชิ ต่อไปสุค่ะ สุ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง ต่อไปตัวเสค่ะ ตัวเสอ่า เส้นแรกนะคะ เส้นแรกของตัวเสจะเฉียงขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ แล้วก็ตวัดลงมา อ่า นี่ค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเอาลงมาเลยค่ะ แล้วก็โค้ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง อันนี้คือตัวเสค่ะ ต่อไปตัวโสนะคะ ตัวโส ตัวโสจะคล้ายๆหน้ายิ้มเหมือนชิเลย แต่ว่าจะมีตาแค่ตาเดียว ส่วนการยิ้มเนี่ยจะเริ่มต้นเส้นจากข้างบนลงมาข้างล่าง เมื่อกี้ตัวชิสังเกตไหมคะ ตัวชิ เมื่อกี้ตัวชิเราจะเริ่มเส้นจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน แต่พอเป็นตัวโสนะคะ เราจะวาดตาเดียวและเอารอยยิ้มมุมปากลงมาจากข้างล่างแบบนี้ จากข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ ฉะนั้นโสก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง ต่อไปค่ะ แถวตัวทะกันบ้างนะคะ ตัวทะนะ ตัวทีใช่ไหมคะ แบบนี้ ก็จะเป็นทะจิอ่าชิ ตัวนี้จะเป็น C H I นะคะ C H I แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงพิเศษเหมือนกัน T S U ทะจิจึนะคะ แล้วก็เท แล้วก็โทนะคะ อย่าลืมนะคะ แถวทะเหมือนเดิมนะคะ ปุกเตือนเสมอเลย คือต้องเอาลิ้นไปแตะเพดานนะ ทะ จิ จึ เท โท นะคะ แบบนี้นะ อ่ะ เรามาลองเขียนกันค่ะ ตัวทะสามเส้น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตัวทะนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวจิ ตัวจิเส้นแรกจะโค้งๆหน่อยนะคะ มันยังไม่ใช่เส้นตรงนะ เส้นตรงคือเส้นที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง และสาม แบบนี้นะคะ ตัวจิ ต่อไปค่ะ จึ จึ เห็นไหมคะ เมื่อกี้แถว แถวสะเนี่ย มันจะมีตัวชิกับโสเนาะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนกับเป็นรูปยิ้มอะ หน้ายิ้ม แต่ว่าแถวจึเนี่ย ตัวจึเนี่ย ที เอส ยู เนี่ย มันเป็นรูปตาเหมือนกันนะคะ ตาแบบนี้ แต่ว่ามันยิ้มลงมาเหมือนโซ แต่โซมีตาเดียวใช่ไหม แต่พอเป็นทัจึเนี่ย จึเนี่ย มันมีสองตา นะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง และสาม แบบนี้นะคะ คือตัวจึ อ่า คนที่เพิ่งจะเริ่มเรียนนะคะ อาจจะแบบสับสนกับสามตัวนี้ ที่จริงมีสี่ตัวค่ะ ตัวอื้นอีกตัวหนึ่ง จะเขียนลักษณะนี้เลย <laughs> ยิ้มขึ้นยิ้มลงนะคะ ตาเดียวกับสองตา ฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ ถ้าเป็นตัวชิ สองตายิ้มขึ้น ตัวโซตาเดียวยิ้มลง ตัวจึสองตายิ้มลง <laughs> แบบนี้นะคะ ต่อไปตัวเทบ้างค่ะ ตัวเท หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง และสาม แบบนี้นะคะ เท ต่อไปตัวโทค่ะ ตัวโทไม่ยากนะคะ ตัวโทเส้นตรงลงมา แล้วก็ตวัดเส้นที่สองจับตรงนี้ อ่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง นี่คือตัวโทนะคะ เรามาดูพยัญชนะแถวต่อไปกันค่ะ อ่า แถวต่อไปนะคะ คือแถวนะเนาะ แถวนะก็คือตัว N นะคะ ตัว N นะคะ ตรงนี้ ตัวแรกก็จะเป็น N A นะ N I นิ N U นึ N E เน และ N O โน นะคะ โอ้ ตัวแรกไม่ แถวนี้ไม่ ไม่ยากนะคะ แถวนะ เขียนไม่ยากเท่าไหร่ เส้นแรกแบบนี้นะคะ ตัวนะขวางเส้นที่สองเอาลงมาโค้งนิดนึง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง นี่ตัวนะ ต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย มีเส้นแนวนอนสองเส้น เส้นที่สองจะยาวกว่าเส้นแรกแค่นั้นเองนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง และสอง แบบนี้นะคะ ตัวนี้ ต่อไปตัวนุค่ะ ตัวนุ เส้นแรกจะลงมาแบบนี้ เส้นที่สองมาขวางตรงกลางได้เลยนะคะ สั้นๆ อ่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ตัวนุ ต่อไปตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงเนาะ เส้นแรกจะสั้นๆแบบนี้นะคะ หนึ่ง เส้นที่สองก็ค่อยๆลากลงมาแบบนี้ สอง เส้นที่สามตรงลงมาค่ะ และเส้นที่สี่เส้นจบจะเริ่มจากมุมตรงนี้นะคะ อ่า อย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะคะ ตัวนี้ ต่อไปตัวโนะค่ะ ตัวโนะง่ายมาก ตวัดลงมาเฉยๆเลยจากข้างล่าง อ่ะ ขอโทษค่ะ ข้างบนลงมาข้างล่างนะ หนึ่งนะคะ เส้นเดียวอย่างนี้เลย ตัวโนะ อ่า อย่างนี้นะคะ ต่อไปแถวฮะบ้างนะคะ แถวฮะ แถวฮะคือตัว H นะคะ ตัว H ก็จะเป็น H A H I แต่ว่าตัวนี้ฟุนะ ฟุนะคะ ไม่ใช่ H นะคะ เป็น F F U ค่ะ แล้วก็ H E H H O โฮ ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ โอเค มาลองเขียนกันนะคะ แถวนี้ก็ไม่ยากนะคะ ที่จริงบุ๊กว่า Katakana เหมือนจะเขียนง่ายกว่าฮิรานะคะ เพราะว่าเส้นมันมีแต่แบบตรงๆของขวางแบบนี้นะ เส้นตรงกับเส้นตั้งมีอยู่แค่นี้นะคะ แต่เนื่องจากเขามันเขียนง่ายมันเลยคล้ายๆกันไปหมด มันจะจำยากนิดนึงค่ะ มันจะจำสับสน อ่า มาดูตัวฮะกันนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง นะคะ ตัวฮะ ต่อไปตัวฮิค่ะ ตัวฮิ ให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง และสอง เอาลากลงมาแบบนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ต่อไปตัวฟุค่ะ ตัวฟุ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะคะ หนึ่ง อ๋อ ขอโทษค่ะ เส้นเดียวนะ อ่า แบบนี้ค่ะ ต่อไปตัวเฮก็เส้นเดียวเหมือนกัน อ่า ตัวเฮเหมือนกับฮิรางานะเลยนะคะ เขียนเหมือนกันเลย ต่อไปค่ะ ตัวโฮ ตัวโฮจะเริ่มแนวนอน แล้วเส้นที่สองจะแนวตั้งลงมา ตวัดตรงปลายนิดนึงนะคะ เส้นที่สามจะเป็นด้านข้างซ้ายก่อน และเส้นที่สี่จะเป็นข้างขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือตัวโฮนะคะ ต่อไปนะคะ แถวต่อไปเรามาดูกันตัวมะนะคะ ตัว M ตัว M นะคะ มะ มะก็จะเป็น M A M I มิ M U มุ M E เม และ M O โม แบบนี้นะคะ มะเขียนยังไงอ่ามาดูนะคะ เส้นแรก ขีดขวางตวัดลงมา เส้นที่สองปิดจบแบบนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สองนะคะ มินะคะ มิ มิเป็นสามเส้นนะคะ เส้นสั้นๆแถวเรียงลงมาสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ นี่คือมิ ต่อไปมุนะคะ มุ มุจะเอาลง ลงมาก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นที่สองปิด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้ค่ะ มุ ต่อไปเมะนะคะ เมะเหมือนตัวอะไร เหมือนตัวโนะ เมื่อกี้โนะเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ ลงมาอย่างเดียวแล้วจบ แต่เมะเนี่ยมาขวางเส้นตรงกลางนิดนึงค่ะ นี่เป็นเมะแหละ นี่เป็นโนะอยู่ใช่ไหมคะ เส้นเดียว แต่พอมีเส้นที่สองมาขวางเป็นเมะค่ะ อ่า นี่นะคะ เมะ ต่อไปโมะนะคะ โมะ ขีดสองเส้นก่อน แล้วขวาง แล้วก็ลากนะคะ จากตรงล่างเส้นที่หนึ่งลงมายาวเลย นี้นะคะ โมะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปตัวยะนะคะ ยะยุโยะนะไอตัว y y a y u และ y O ตัวยะใช่ไหมคะ อ่า ของฮิรากานะเราเขียนยังไง อย่างนี้ใช่ไหมคะ โค้งๆ แล้วก็มีตวัดข้างบน แต่พอเป็น Katakana เขาจะแบบตรงๆ แข็งแรงแข็งแรงอย่างนี้ อ่า แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง ยุบ้างค่ะ ยุ ยุจะลากจากขวางแล้วลงมา แล้วเส้นที่สองก็ปิดข้างล่างเส้นเส้นแนวนอนนะคะ งี้ค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ต่อไปตัวโยนะคะ ตัวโย ตัวโยเราขีดลงมาแบบนี้ แล้วก็เป็นสองเส้นขวาง คล้ายๆตัว E กับหัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ตัวยะยุโย เรามาดูแถวต่อไปกันค่ะ แถวต่อไปนะคะคือตัวระนะคะ แถวระตัว R ใช่ไหมคะ ตัว R ก็เป็นตัวระ R A R I R U R E และ R O ค่ะ ระ ริ รุ เร โร นะคะ ตัวละขีดเส้นหนึ่งขวาง แล้วก็เอาลงมาแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ต่อไปตัวรินะคะ ตัวริจะคล้ายๆฮิรางานะนะคะ แต่ว่าฮิรางานะเนี่ย ตรงเส้นที่หนึ่งเขาจะมีตวัดตรงท้ายแบบนี้ค่ะ แต่พอเป็น Katakana นะคะ จะลงมาตรงๆ แล้วเส้นที่สองก็ตามมา แบบนี้นะคะ ลองเขียนกันดูได้เลยค่ะ อ่า เส้นแรกไม่ตวัดนะคะ ต่อไปรุนะคะ รุ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง ตัวรุค่ะ ต่อไปตัวเระนะคะ ตัวเระก็คือเส้นที่สองของตัวรุ <laughs> นะคะ โอเคนะคะ เราเขียนได้เลยค่ะ หนึ่ง หนึ่ง อ่า ต่อไปตัวโระนะคะ ตัวโระจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ แต่ว่าต้องเขียนให้ตรงตามระดับเส้นของเขานะคะ จะได้ดูสวยงาม หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปคือตัววะนะคะ ตัววะ W A แล้วก็อันนี้ตัวโว หรือว่าที่จริงแล้วน่าจะใช้คำว่าตัวโอดีกว่านะคะ ตัวโอ ตัวโอ แล้วก็ตัวอึนนะคะ อึนคือ N วะ เขียนแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง ต่อไปตัวโว หรือว่าตัวโอนะคะ ตัวโอ ขีดสองเส้นก่อนนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็เอาลงมา หนึ่ง สอง แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง ต่อไปตัวอึนนะคะ อ่า ตัวอึนมาอีกแล้วนะคะ ตาเดียว ยิ้มจากข้างล่างขึ้นข้างบน อ่า คล้ายๆตัวโซ ตัวโซจะยิ้มลงแบบนี้นะคะ อันนี้คือโซ แต่ถ้าอึ้นจะยิ้มขึ้นนะคะ ยิ้มจากข้างล่างขึ้นข้างบน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และหนึ่ง สอง อ่า นี่ก็จะเป็นตัวอักษร Katakana ทั้งหมด สี่สิบหก ตัวเสียงใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสียงขุ่นกันบ้างนะคะ เนื่องจากพวกเรารู้จักตัวอักษรเสียงใส เสียงขุ่นและเสียงควบแล้ว คลิปนี้ปุ๊กก็เลยขอรวบ Katakana ทุกตัวเลยนะคะ ไว้ในคลิปเดียวกันนะคะ อ่าเรามาดูเสียงขุ่นกันบ้างนะคะ ตัว G เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกะ กิ กึ เกะ โก นะคะ ก็คือใส่ตัวคะเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เต็นเต็นนะคะ คิ ก็ใส่เต็นเต็นกลายเป็นกิ ใส่คุ แล้วก็ใส่เต็นเต็นเป็นกุ เค ใส่เต้นเต้นเป็นเกะ แล้วก็โค ใส่เต้นเต้นเป็นโก ต่อไปนะคะ ตัวจะ จะนะคะ จะ อันนี้จะเปลี่ยนจากตัว S เป็นตัว Z นะคะ สะเขียนอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ใส่เต้นเต้น ชิ ใส่เต้นเต้นเป็นจิ ซึ ใส่เต้นเต้น เซ ใส่เต้นเต้น และก็โซ ยิ้มลงตาเดียวใส่เต้นเต้นนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ทะเปลี่ยนเป็นดะใช่ไหมคะ อ่า เขียนไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ จิ ใส่เต้นๆก็เป็นจินะ แล้วก็จึ เด โด ต่อไปค่ะ ตัวฮะใส่เต้นๆก่อนนะคะ ใส่เต้นๆจะเป็นบะนะ เป็นตัว B boy นะคะ บะ บิ บึ เบ โบ บะ บิ บึ เบ และตัวโบ อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวโผนะคะ ใส่มารุเนาะ ฮะ ใส่มารุเป็นตัว P นะคะ ตัว P เป็นพะพิพุเพโพ พะพิพุเพ และโพ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอักษร Katakana เสียงขุ่นนะคะ ยี่สิบห้า ตัว อ่า เดี๋ยวเรามาดูเสียงควบกันบ้างค่ะ อ่า เสียงควบ ก็เรารู้จักกันแล้วนะคะ จากการเรียนฮิรางานะเนาะ ก็จะเอามาควบกับตัวยะยุโยที่เขียนเล็กลงครึ่งหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันแบบเร็วๆดูนะคะ ตัวแรกนะคะ พยัญชนะ คิใช่ไหมคะ คยะ คิว เคียว แบบนี้นะคะ คยะ คิว เคียว เดี๋ยวเรามาลองเขียนแค่ตัวละครั้งก็พอค่ะ ฝึกนะคะ อ่า ใส่ตัวคิ แล้วก็ตัวยะตัวเล็กนะ อ่า อย่างนี้นะคะ คยะ คิว เคียว อ่า นี่นะคะ ต่อไปค่ะ ใส่เต้นเต้นเป็นเสียงคุณก็จะเป็นกะ กิว โก นะคะ กะ กิว โก ใส่เต้นเต้นด้วยนะคะ ครั้งนี้ เป็นกะ กิว และ โกต่อไปค่ะ ตัวชะชุโชนะคะ เป็นยิ้มขึ้นนี้นะคะ แล้วก็ชี้เล็ก โอ้ไปติดเผลอเขียนเป็นฮิลาแล้วซะแล้ว ชะ แล้วก็ชุ โช พอใส่เต้นๆก็เป็นจะนะคะ จะ จุ โจ นี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวจินะคะ จะ จุ โจ อ่า อันนี้จะเอาลิ้นไปแตะเพดานนิดนึงนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ที่เคยบอกไว้ จะ จุ โจ ต่อไปคือ นะ นิโนะนะคะ นะ นิโนะ นะ นิอะ เนีย นิ และ เนีย โอ้ ไม่ค่อยสวย ขอโทษด้วยนะคะ เขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ เพียอะ เฮีย ฮิว ฮิว นะคะ เฮีย ฮิว ฮิว เฮีย ฮิว ฮิว ถ้าใส่เต้นๆบ้างนะคะ ใส่เต้นๆก็เป็นเบียบิวเบียว เบีย บิว เบียว และเป็นมารุนะคะ เป็นตัว P แล้วเป็นเพีย พิว แล้วก็เพียว แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เมีย มิว เมียว นะคะ ตัวมิ สามขีด ก็ยะเล็ก เมีย มิว เมียว ต่อไปนะคะ เรีย ริว โร เรีย ริว โร นะคะ ตัวริ แล้วก็ยะ ริ แล้วก็ยุ แล้วก็ริ ตามด้วยโย อ่า แบบนี้นะคะ นี่คือตัวอักษร Katakana เสียงควบนะคะ ทั้งหมด สามสิบสาม ตัว ก็วันนี้นะคะจบกันแล้วนะคะสำหรับตัวอักษร Katakana นะคะ วิธีการเขียน วิธีการอ่านคือเหมือนฮิรางานะทุกอย่างเลย แต่ตัวอักษรก็จะแตกต่างกันออกไปนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นทรงแบบเส้นเส้นเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็เหลี่ยมๆแบบนี้เนาะ ก็ยังไงก็ลองไปฝึกเขียนกันให้คล่องๆนะคะ เพราะว่าอย่างชื่อพวกเราทุกคนนะคะ ก็จะต้องใช้ Katakana ในการเขียน อ่า เวลาเราแต่งประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใส่ชื่อเรา ตอนเราจะพูดเขียนแนะนำตัวหรือว่าอะไรเงี้ย เราจะใส่ชื่อ ชื่อจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะ เวลาแนะนำตัวเราก็จะมีการใช้ Katakana ด้วยนะคะ ก็ไปลองฝึกฝนกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ 今日はお疲れ様でした。ありがとうございます。またね。